อ้าวตอนนี้นะน้องทิพย์ก็กำลังจะให้ให้หญ้าบัวนะครับหญ้าแห้งนะครับ วันนี้พาน้องทิพย์มาเยี่ยมเอ่อยายทวดนะครับที่สุพรรณบุรี อืม นี่ให้อาหารบัว
ตรงนี้เยอะเลยอ่ะ เยอะมากเลยใกล้จะหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย หญ้าแห้งวัวกินได้ด้วยเหรอ
ได้ครับหญ้าแห้งบัวก็กินได้ครับ
วัวมันท้องเสีย
ทิพย์
จับได้นะได้ จับได้นะคะตัวนี้เรือเรือเรือ
<laughs>
เอาอันนั้นกินหลังค่ะ ระวังเลียกล้องนะคะท่านผู้ชม ใครที่ทางบ้านดูอยู่ระวังเลียกล้องนะคะแผลบ <laughs> มาแล้วค่ะมาเลยค่ะ เป็นไงคะตกใจไหมคะ ทางท่านผู้ชมทางบ้านเวลาจะให้อาหารวัวเลี้ยงวัวนะคะต้องให้ทุกวันนะคะ แต่วันนี้เราแค่มา ให้เฉยๆเราไม่ได้อยู่บ้านนี้นะคะ เราแค่มาเยี่ยมก็เห็นกันอยู่ว่า ได้ยินกันอยู่ว่ามาเยี่ยมนะคะ อันนั้นตัวนั้นลากเข้าไปกินนั้นข้างในนะคะไม่น่าล่ะทำไมมันหมดเร็วค่ะ อ่ะตัวนั้นกินไม่ได้ลากเข้าไป นะคะ
ขอยังคะ ขอยังคะ
เดี๋ยว
ขอยังคะ
กำสุดท้ายค่ะ นี่คือกำสุดท้ายแล้วนะคะ กับกำนี้ หนึ่ง สองสามสี่